น่าเอ็นดูมากน้องเลอา รำถวายองค์เทพหลังจากสมหวังขอให้มีน้อง สมพรปากทันทีหลังจากที่น้องเลอา ลูกสาวตัวน้อยลูกครึ่งฝรั่งเศส ลูกสาวของไอซ์ อภิษฎาที่ไปกราบไหว้พระพิฆเนศเพราะว่าน้องได้ยกมือไหว้ขอน้องกับองค์พ่อ และในตอนนั้นน้องเลอานั้นก็ได้รำตั้งแต่ยังไม่ทันสมหวัง มาล่าสุดจนตอนนี้ไอซ์ อภิษฎานั้นได้เฉลยแล้วว่าตอนนี้กำลังตั้งท้องลูกน้อยคนที่สอง ได้3 เดือนแล้ว ก็เลยมีคลิปน่ารักน่ารักล่าสุดให้ได้เห็นเมื่อน้องเลอานั้นไปรำถวายองค์เทพที่โพลิพัทหลังจากที่สมหวังมีน้องแล้ว น้องเลอานั้นจะได้เป็นพี่สาวแล้ว และท่ารำของน้องเลอานั้นก็คือน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆ ท่าทางจะชอบด้วย ขนาดแม่ไอซ์ ยังเข้ามาคอมเมนต์แซวว่ารับจ้างรำทั่วอาณาจักร น่ารักน่าเอ็นดูที่สุดเลยค่ะฝรั่งน้อย และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ